คุณผู้ชมคะเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝาบนหรือฝาหน้านะคะ ถ้าหากว่าเราเปิดฝาถังซักออกมาแล้วนะคะ และได้กลิ่นเหม็นอับ กลิ่นชื้นนะคะ กลิ่นเชื้อรานะ หรือแม้กระทั่งเวลาเราซักผ้าแล้วนะคะ ผ้าไม่สะอาดเหมือนเดิมนะ มีความอับชื้นติดเนื้อผ้าอยู่ตลอดเวลานะคะคุณผู้ชม ถึงเวลาแล้วที่จะต้องล้างถังซักค่ะ ใครที่ยังไม่เคยล้างถังซักนะคะคุณผู้ชมต้องดูคลิปนี้เลยนะ แอมมาบอกวิธีการล้างถังซักเครื่องซักผ้าด้วยตัวเองค่ะ
โดยใช้น้ำส้มสายชูเทียมค่ะคุณผู้ชมคะหรือว่าน้ำส้มสายชูกลั่นนี่แหละค่ะในน้ำส้มสายชูนะคะจะมีความเป็นกรดประมาณ 4-7% นะคะคุณผู้ชมแล้วแต่ยี่ห้อนะคะและในความเป็นกรดอ่อนๆนี้เองนะ มีประโยชน์อย่างมากในการยับยั้งและป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียในถังซักผ้าได้ค่ะ ตัวเชื้อราเชื้อโรคนะคะหรือว่าแบคทีเรียทั้งหลายที่เกิดขึ้นในถังซักผ้านะคะคุณผู้ชมก็มาจากคราบเหงื่อคราบไคลของเรานะคะผสมเข้ากับเศษผ้าเศษตะกอนน้ำนะคะแล้วเมื่อมีความชื้นร่วมด้วยนะคะพวกเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีในถังซักผ้าของเราค่ะบางครั้งเนี่ยพอเราซักผ้าเสร็จถ่ายน้ำทิ้งหมดแล้วนะก็ยังเหลือความชื้นอยู่ในถังซักค่ะคุณผู้ชม พวกความชื้นเหล่านี้แหละจะทำให้เชื้อราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีค่ะแล้วปัญหาที่เราเจอก็คือผ้าจะเหม็นอับค่ะคุณผู้ชมคะไม่ว่าคุณจะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหรือไม่นะคะผ้าที่ซักออกมาแล้วนะจะเหม็นอับตลอดเวลาค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการล้างถังเครื่องซักผ้าด้วยตัวเองกันค่ะ อันดับแรกนะคะไม่ต้องทำอะไรเลยในถังซักนะคะคุณผู้ชมนี่ เป็นถังโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของช่องน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่าน้ำยา detergent อะ ผงซักฟอกเนี่ยก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ ปิดฝาเครื่องเลยค่ะวิธีการแรกเลยนะคะ ให้เปิดปุ่ม การทำงานของเครื่องซักผ้าเลยนะคะ ก็คือ power นะ หลังจากนั้นนะคะให้เลือกระดับน้ำสูงสุดที่เครื่องจะทำได้เครื่องซักผ้าเราเนี่ย water level ตัวนี้นะคะ ให้ไปที่ 5 เลยระดับที่ 5 เลยนะคะ แล้วก็ รินน้ำ2ครั้งปกติเหมือนเดิม ซักสูงสุดเลย 30 นาทีเลยนะคะ จากนั้นกด start เลย เดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่ระดับน้ำสูงสุดแล้วนะคะ
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เครื่องซักผ้าก็เติมน้ำมาจนเกือบถึงระดับสูงสุดแล้วนะ เราจะเติมน้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะ ใช้น้ำส้มสายชูนะคะ 3 ถ้วยตวงต่อน้ำเต็มกำลังซักของเครื่องซักผ้าเราค่ะ ถ้าเป็นถังซักผ้าขนาดใหญ่หน่อยนะคะ คุณผู้ชมสามารถเติมได้ถึง 4 ถ้วยตวงนะคะ ทีนี้ข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรแช่เอาไว้ข้ามคืน เมื่อเราเทน้ำส้มสายชูผสมน้ำลงไปแล้วเนี่ยนะคะ กรดน้ำส้มสายชูเนี่ยถูกเจือจางด้วยน้ำปริมาณมากแล้ว จริงๆไม่ได้ทำความเสียหายต่อเครื่องซักผ้านะคะคุณผู้ชม แต่การแช่เอาไว้ข้ามคืนนะคะ กรดตัวนี้เนี่ยบวกกับระยะเวลายาวนานในการแช่เนี่ยก็จะทำความเสียหายให้กับตัวน็อตหรือสกรูของเครื่องซักผ้าได้ ดังนั้นไม่ควรแช่ข้ามคืนนะคะ เอาละค่ะ พอตวงครบแล้วนะคะ ก็ปิดฝาแล้วก็กดสตาร์ทให้เครื่องทำงานจนจบกระบวนการซักเลยค่ะ เป็นยังไงคะง่ายสะดวกมากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม ควรจะล้างถังซักผ้าด้วยน้ำส้มสายชูเจือจางแบบนี้นะคะ ทุกๆ 3 เดือนนะคะคุณผู้ชม เพื่อยับยั้งเชื้อราและเชื้อโรคแบคทีเรียที่ตกค้างอยู่ในถังซักของเราค่ะ
โดยปกติแล้วนะคะคุณผู้ชมคะผงซักฟอกที่เราใช้อยู่เนี่ยนะคะ จะสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อนมาในเสื้อผ้าได้นะคะคุณผู้ชมแต่ไม่สามารถกำจัดเชื้อราได้นะคะ แต่ว่าน้ำส้มสายชูนี้ช่วยได้เลย ถ้าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ดีมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอได้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ